สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะก็เลยอยากจะเข้าสวนนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่สวนรอบบ่อปลานะคะ ก็อาจจะมาเคลียร์วัชพืชต่อที่ค้างไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะปลูกดอกไม้เพิ่มนะคะคราวที่แล้วนะคะ เราปลูกดอกไม้เนี่ยค่ะ ลงตะกร้านี่นะคะ ตอนนี้ก็ดอกบานแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ เพิ่มสีสันให้สวนตรงนี้นะคะแล้วก็เราอยากจะลงกุหลาบเพิ่มตรงนี้นะคะ เพราะว่ากุหลาบยังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ จะมีเฉพาะด้านตรงกำแพงตรงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะปลูกฝั่งนี้ด้วยนะคะ ดอกไม้ชนิดอื่นเราก็จะปลูกนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เหลือจากการปลูกดอกไม้ที่สวนหน้าแปลงผักนะคะ ก็จะเป็นพวกผีเสื้อพวกเดซี่อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็มันเหลือนะคะ ก็เลยจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ แล้วก็วันก่อนนะคะเราไปที่ร้านขายของเก่านะคะ เอาของเก่าที่บ้านนะคะ ไปขายนะคะ แล้วก็ ไปเจอเหล็กชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เลยเอากลับบ้านมาด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะว่าเป็นเหล็กอะไรนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ที่จะปลูกวันนี้นะคะ มีกุหลาบด้วยนะคะ แล้วก็เหล็กตัวนี้นะคะ เราไปได้ที่ร้านขายของรีไซเคิลมานะคะ คือเราเอาของที่บ้านไปขาย แล้วก็ไปเจอตัวนี้นะคะ ซึ่งเราชอบอะไรโค้งๆนะคะ พอเห็นอะไรโค้งๆก็เลยแบบอยากได้นะคะ ก็เลยถามเขาเขาก็คิด 20 บาทนะคะ ก็เลยเอามาด้วยนะคะ แล้วก็ความจริงเหล็กตัวนี้มันหักไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เลยเอาไปให้ช่างเขาเชื่อมให้นะคะ ช่างที่ร้านเหล็กอะค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดโค้งๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสีใหม่ให้เขานะคะ แต่เราชอบสีฟ้าเนี่ยแหละเราน่าจะมีสีฟ้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะพ่นสีใหม่ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูสีที่ห้องเก็บของแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ก็มีสีสเปรย์อยู่นะคะ สีฟ้าจะมีสีนี้ แล้วก็สีนี้ สองสีนี้ จะไม่เหมือนกัน เอาสีฟ้านี้ละกันฟ้าอ่อน ชื่อสีว่า blue เฉยๆ ตอนนี้ก็พ่นไปแล้วฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวพลิกด้านแล้วก็พ่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ เราจะไป เคลียร์วัชพืชนะคะ ที่อยู่ในโซนตรงนี้นะคะ ที่เราจะปลูกดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็เคลียร์วัชพืชได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีต้นนี้นะคะ Blue Hawaii กับ Angelonia นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเริ่มใหม่ตรงนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องจัดดอกไม้ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็พ่นตะแกรงอีกด้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองวางตำแหน่งดอกไม้นะคะ แล้วก็ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าตรงเนี้ยค่ะ เราอยากให้มีกุหลาบนะคะ แล้วก็เราย้ายบลูฮาวายมาไว้ตรงเสาเนี่ยนะคะ ให้เขาไม่ได้เลื้อยนะคะ แต่ก็ให้เขาพิงเสาไปนะคะ เพราะว่าเราอยากได้พื้นที่ตรงนั้นนะคะ เพื่อปลูกกุหลาบค่ะ นี่ค่ะดินตรงนี้นะคะ ไม่ดีเลยค่ะ เป็นดินแบบนี้ค่ะ ดินเหนียวเหนียวดินก่อสร้างนะคะ ก็เราก็เลยใส่สารปรับสภาพดินลงไปนะคะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยเราจะเอาออกไปทิ้งนะคะ ดอกไม้ทั้งหมดก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตะแกรงกันค่ะ เราจะติดตะแกรงตัวนี้นะคะ ไปกับกำแพงนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น ลูกยางนะคะ ที่จะทำให้ เราจะวางไว้ข้างหลังนะคะ จะทำให้ตะแกรงเนี่ย ยื่นออกมาจากกำแพงนิดนึง คือเขาจะไม่แนบติดนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเอากุหลาบมาเลื้อยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เพราะว่านี้มันเป็นรูที่เราเจาะเองนะคะ มันจะใหญ่นะคะ เราก็จะใช้ วงแหวนนะคะ ตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี้นะคะ แล้วก็เสียบอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เวลาเรายึดติดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่ยื่นออกมานิดนึงเนี่ย จะอยู่ในกำแพงค่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วค่ะตะแกรงนะคะ 20 บาทของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอากุหลาบมาเลื้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาปลูกข้างล่างนะคะ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเอาดอกอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาทัวร์นิดนึง ก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นกุหลาบนะคะชาริฟาอัสมานะคะ เป็นกุหลาบ tree rose นะคะ แล้วก็มี ผีเสื้อนะคะ ที่เราเลือกผีเสื้อมาลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยลงตรงนี้นะคะ อันนี้2 ปีแล้วนะคะ หรือปีครึ่งเนี่ยแหละ คือเขาอยู่ได้นานนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตรงนี้ลงไป3ต้นนะคะ ตอนนี้เหลือต้นเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ลงใหม่6ต้นนะคะ ก็หวังว่าเขาจะอยู่ได้นะคะ พยายามลงดินแบบดินถุง นี่ค่ะชาริฟาอัสมานะคะ ดอกเขาสวยแล้วก็หอมมากเลยนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ฝั่งโน้นนะคะก็จะมี กุหลาบเกรซนะคะ3ต้นนะคะ1 2 3นะคะ กุหลาบเกรซก็คือจะออกสีพีชนิดนึงนะคะ กลิ่นจะมีกลิ่นชานิดนึง คือเราเลือกเพราะว่าเขาจะสีเดียวกับคุณนายตื่นสายอะค่ะ อยากให้ดูคุณนายตื่นสาย นี่นะคะ คุณนายตื่นสายจะเป็นสีนี้เนาะ แล้วก็เกรซ ดอกเขาเหี่ยวไปละ จะเป็นสีนี้คือสีคล้ายๆกันนะคะ คืออยู่ใกล้กันก็เลยอยากได้แบบสีให้เขาดูใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็มีเดซี่นะคะ สีต้น นี่นะคะเดซี่ แล้วมีเดซี่สีเหลืองด้วยค่ะ เดซี่สีเหลืองดอกที่บานเต็มๆสวยนะคะ แล้วก็มีฟ้าประดิษฐ์นะคะ ตรงนี้นะคะ สีฟ้า เข้ากับตะแกรงสีฟ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะแกรง 20 บาทของเรานะคะ จากร้านรีไซเคิลนะคะ เราเลือกตะแกรงสีฟ้านะคะ เพราะว่าเราอยากได้สีฟ้าในนี้นะคะพยับหมอกด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีฟ้า แต่ว่าตรงนี้เราจะหา กุหลาบสีเหลืองลองมาเลื้อยดูนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เรายังจะหาดอกไม้มาลงอยู่นะคะ ถ้าลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอากาบมะพร้าวมาใส่ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เหมือนได้สวนใหม่เลยค่ะ ก็เผื่อใครชอบไอเดียนะคะสวนสไตล์คอตเทจนะคะ ลองหาของเก่ามาแปรสภาพให้เป็นใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ